เมื่อคืน ฉันฝันดีมากๆเลย แต่เมื่อวันก่อนอ่ะ ฉันฝันร้าย อืม แล้วถ้าเราจะบอกเป็นภาษาฝรั่งเศส เราจะว่ายังไงนะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักกริยาที่แปลว่าฝันกันก่อนนะคะ ฝันนะคะในภาษาฝรั่งเศสก็คือ rêve นะคะ rêve นะคะ แปลว่าฝันนะคะ เหมือนกับภาษาอังกฤษก็คือ dream นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น Je souhaite que mon rêve devienne réalité นะคะ ฉันปรารถนาว่าฝันของฉันจะเป็นจริง Mon rêve est devenir professeur de français นะคะ ความฝันของฉันคือได้กลายเป็นครูสอนฝรั่งเศสนะคะ เราจะบอกว่าฝันดีนะคะ ก็คือ beau rêve นะคะ beau rêve นะคะ เช่น เมื่อคืนเธอฝันดีไหมนะคะ As-tu fait de beaux rêves นะคะ ก็คือเมื่อคืนเธอฝันดีไหมนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเราฝันดีนะคะ Hier soir je fais un beau rêve นะคะ เมื่อคืนฉันนอนฝันดีค่ะ และถ้าฝันร้ายนะคะก็คือ cauchemar cauchemar นะคะ เช่นเมื่อคืนฉันนอนฝันร้ายนะคะ Hier soir j'ai fait un cauchemar. Hier soir j'ai fait un cauchemar นะคะ ก็คือเมื่อคืนฉันนอนฝันร้ายนะคะ หรือจะมีอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าค่ะ un mauvais rêve นะคะ ก็คือฝันร้ายใช้ได้เหมือนกันนะคะ Je viens de faire un mauvais rêve นะคะ ก็คือฉันเพิ่งจะฝันร้ายไปนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาดูคำอวยพรกันบ้างนะคะ เวลาที่เราจะอวยพรให้ใครสักคนเข้านอนนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ Fais de beaux rêves นะคะ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ หรือ dors bien นะคะ dors bien ก็คือฝันดีนะ ประมาณนั้นนะคะ หรือคำสั้นๆนะคะที่ฮิตติดปากเช่นเหมือนกับ good night นะคะ ก็คือ bonne nuit นะคะ bonne nuit นะคะ bonne nuit นะคะ ก็คือราตรีสวัสดิ์นั่นเองค่ะแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะบอกว่าฝันดีฝันร้ายเป็นยังไงนะคะ เราต้องใช้คำไหนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ Fais de beaux rêves à tous นะคะ À demain นะคะ ก็คือเจอกันพรุ่งนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Bonne nuit.